ถ่ายวิดีโอไปดูใหม่เมื่อเมื่อวานก็สามสิบกว่านาที
ไม่ไม่ใช่ GoPro เหรอครับ
อะไรนะ
แบบว่ากล้อง GoPro ที่แบบว่าที่เขาถ่ายเวลากีฬา action ติดตามมอไซค์ติดตามอะไรอย่างเงี้ย
ถ่ายไว้ครั้งละห้านาทีสิบนาทีแต่ว่าตอนที่ลงโทรศัพท์ถ่าย
เก็บคลิปมันจะ
สามสิบนาทีใช่เก็บเป็นคลิปไว้ในวิดีโอแล้วมาเปิดดูตอนนั้นตอนนี้มันก็
เอาตรงนี้กดให้หน่อย
อ่าครับอาจารย์ครับ
กดปึ๊บเลย
ครับ อ่าอ่าฝากเก็บอาจารย์ครับเอา
เอาตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้
หนึ่งสอง โอเคครับสองครั้งเลยครับอาจารย์ครับ เออโซ <laughs> คิดถึงตอนไปเวียดนาม
อ๋อ
อ่าตอนไปเวียดนามแล้วก็ถ่ายเล่นเพราะมันสามารถถ่ายได้เจ็ดถึงแปด
ชั่วโมง
ชั่วโมง
โอ้
อืม
ขอสักรูปหนึ่งรีบไปไหนไปแล้ว
ใช่
ยืนหน่อยขอหน่อย แหม โอเค เอาแล้วนะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวหลังจะส่งไปให้
น้อยครับ หนึ่งสอง